สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี รุ่นนะครับ อนุสรณ์ครบ รอบ 200 ปีชาตกาลนะครับ หลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับ สำหรับFC ท่านไหนที่สั่งจองไว้นะนี่ได้มาแล้วนะครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็นใบรายการนะครับทุกคน นะครับ ก็เป็น รุ่น 200 ปีนะครับ ชาตกาลหลวงพ่อทานะครับ นะวัดพะเนียงแตกนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ มารีวิวให้ชมกันนะครับนี่เลยเนี่ยที่FC นะครับที่น่ารักทุกคนนะได้ สั่งจองไว้นะครับผมก็เดี๋ยว นะครับ จะส่งนะครับให้ ครบทุกบ้านนะครับนี่ก็มารีวิวให้ชมกันก่อนนะครับว่ามีนะฮะ พิมพ์ไหนนะครับ เนื้อไหนกันบ้างนะนี่ กล่องนี้ก็เป็น เสมานะครับผมนะเสมานะครับ รายการที่ 8นะทุกคน นี่เสมานะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อทานะครับพระชุด3เหรียญนะครับ เนื้อทองทิพย์เนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงนะครับ สร้าง 2,566 ชุดด้วยกัน นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนิดหนึ่งนี่ เป็นเหรียญเสมานะครับทุกคนนะนี่สวยๆเลย นะครับ นี่หลวงพ่อทานะครับทุกคน นี่นะฮะ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ มี3เนื้อด้วยกันเนื้อทองทิพย์ เนื้อตะกั่วแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับนี่ เป็นเนื้อทองทิพย์นะด้านหลัง นี่ด้านหลัง สวยๆเลยมีโค้ดกำกับด้วยนะแล้วก็ตอกเลขโค้ด นะครับ run number ทุกเหรียญนะครับทุกคน นะครับ ก็1ชุดมี3เหรียญด้วยกันนะครับ มี3เหรียญด้วยกันก็ เหรียญใหญ่มากเลยนะครับ ก็มีห่วงนะครับ มีห่วงก็เป็นเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วไม่มีห่วงนะทุกคน นะครับ เนื้อตะกั่วไม่มีห่วงนะ นี่นะครับเนื้อตะกั่วไม่มีห่วง นี่นะครับ ได้มาแล้ว นี่เป็น1ชุดนะครับ ต่อไปอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุด รายการที่4นะทุกคนนะรายการที่4นะเหรียญพิมพ์ย้อนยุครุ่น2นะครับ พระชุด3เหรียญเนื้อทองทิพย์ เนื้อตะกั่วเนื้อทองแดง จัดสร้างเนี่ย 2,566 ชุดด้วยกัน นี่สร้างน้อยนะทุกคนนะนี่นะครับ นี่ กล่องก็จะ มีกำมะหยี่ข้างในสีชมพูนะทุกคน นะครับนี่ด้านกล่องก็เป็นอนุสรณ์ครบรอบ200ปีชาตกาลนะครับ นี่หลวงพ่อทา นี่นะครับสวยๆเลย นะครับก็จะมีเนื้อทองทิพย์ เนื้อตะกั่วแล้วก็เนื้อทองแดง อันนี้เนื้อทองแดงนะนี่ เนื้อทองแดงนะครับ นี่สวยๆเนื้อทองแดงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประกบแบบนี้เลย หล่อแบบโบราณนะครับ นี่ด้านหลังนะครับมีเลขโค้ดต่อกำกับ นะครับ นี่ นะ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นั้นตรงกลางนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะทุกคน นี่เนื้อตะกั่วนะครับ สวยๆนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เลข27นะครับ นี่ด้านหลังนี่ด้านข้างนะครับทุกคน นี่เป็นประกบแบบนี้นะหล่อแบบโบราณ โอ้สวยๆเลยนะครับอีกเนื้อหนึ่งก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะ นี่เนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์ก็สวยนะเหมือนทองคำนะครับ เหมือนทองคำเลย นี่นะครับ ก็เลขจะรันเหมือนกัน ทั้ง3เหรียญนะครับใน1กล่องนะ นี่ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นพระชุด3เหรียญนะครับ นี่ต่อไปก็ เป็น เอาเสมาก่อนนี่กล่องส้มๆแบบนี้ นี่ นะครับกล่องส้มๆแบบนี้รายการที่ เหรียญเสมารายการที่6นะครับ ไม่ใช่ดิ รายการที่7นะครับทุกคน เหรียญเสมาหลวงพ่อทานะครับ รุ่น200ปีชาตกาลเนื้อ ทองแดงรมดำนะจัดสร้างก็ 2566 เหรียญเนี่ยสร้างน้อยนะครับทุกคน นะครับ ตามปีพศเลยปีนี้ 2566 นะครับเนี่ย ตัวกล่องจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะทุกคน นี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำ นี่สวยๆเลยนะ นี่นะครับหลวงพ่อทานะครับทุกคนนะ มีห่วงนะครับ นี่นะครับเลขโค้ดกำกับด้านหลังนะแล้วก็เลขตอกเลขโค้ดและ number ข้างล่าง นะครับนี่ เป็นไง นะครับก็ยินดีกับคนที่สั่งจองไว้ด้วยนะครับทุกคน นะครับสร้างน้อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ทุกบ้าน นะครับต่อไปรายการที่3นะ เหรียญพิมพ์ย้อนยุคนิยมรุ่น2เนื้อทองเหลือง ลมสีมันปู รายการที่3นี่นะครับ กล่องสีส้มเหมือนกันนะนี่ นะกล่องสวยมากเลยนะครับ แพ็ค เป็น ทั้งเหรียญทั้งกล่องนะสวยสวยทั้งคู่นะครับ นะน่าสะสมนี่ใครที่มีไว้บูชานะครับยินดีด้วยนะครับ นี่นะครับเนื้อทองเหลืองลมสีมันปู นี่สวยๆนี่นะครับ กล่องสีส้มแบบนี้นะ นี่ โค้ดก็ จะอยู่ด้านล่างเหมือนเดิม นะครับเลขโค้ดและ number ส่วน ด้านขวาเนี่ยด้านขวา จะเป็นเหมือนรูปหลวงพ่อทาแล้ว นะครับ นี่นะ โอ้สวยๆเลยนะครับ นี่ก็ มี FC สั่งจองไว้ ทั้งหมด4รายการด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเสมาที่เป็นชุดนะ เสมาที่เป็นชุดเนี่ยนะ3เหรียญนะครับ แล้วก็ เป็นย้อนยุครุ่น2นะที่เป็นชุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเสมาเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองมันปู นะครับนี่ก็เดี๋ยว จะส่งให้ทุกบ้านนะครับนะก็ได้ครบนะเชื่อใจได้นะเลาะไปทัวร์ นะครับผม นะครับไม่ทำให้ FC ได้ผิดหวังนะครับ นี่ก็ นำมารีวิวกันนะครับ นี่ใบรายการมีทั้งหมด8รายการด้วยกันนะทุกคนนี่ ใบรายการนะครับ นี่200ปีชาตกาลหลวงพ่อทานะครับ นะก็นำมาแบ่งปันให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่นะครับ สวยๆสวยๆเลยยอมรับผมเห็น ครั้งแรกนี่โอ้โหตกใจเลย นะครับราคาเท่านี้นะ ราคาแบบ100 200แต่เหรียญที่ นะทำออกมานี่โอ้โห ยอมรับเลยนะครับทุกคน นะครับ สวยมาก นี่นะฮะ นี่อันนี้ราคาจอง300เองนะทุกคนเหรียญตกเหรียญละ100นะครับนี่ตกเหรียญละ100นะ สวยๆนะครับ นี่ก็นำมาฝาก ให้ FC ได้รับชมกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ